สปอยแมน
เมื่อพนักงานสาวสุดสวยที่ชอบใช้ร่างกายเพื่อแลกตำแหน่ง แต่กลับไม่รู้เลยว่าตัวเธอนั้นมีพวกโรคจิตคอยตามที่จะเอาชีวิตของเธออยู่ ขอขอบคุณ @SBB279 สวัสดีครับ พบกับผมสปอยแมน วันนี้ผมจะมาสปอยกับหนังที่มีชื่อว่าออฟฟิศหวีดสยอง จากบางกอกสยองที่ออกฉายไปเมื่อปี 2019 แล้วถ้าพวกคุณพร้อมแล้วก็มาฟังสปอยกันเลยนะครับ เริ่มเรื่องที่พนักงานออฟฟิศสาวสวยคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าแกม ที่ในตอนนี้เธอนั้นอยากจะเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปแทนพนักงานอีกคนที่เพิ่งตายไป จนเธอต้องยอมสละวันหยุดช่วงปีใหม่เพื่อเร่งส่งงาน โดยมีเด็กฝึกงานอย่างแพรวและแจ็คที่ทางบริษัทส่งมาคอยช่วยเหลือ แก้มนั้นมีนิสัยที่ชอบดูถูกคนอื่น และมักจะกดให้คนผู้นั้นดูต่ำลงด้วยคำพูด ไม่เว้นแม้แต่รปภ.ที่มักจะโดนแก้มดูถูกและร้องเรียนจากการทำงานจนเขาเกือบจะโดนไล่ออก ซึ่งมันก็ทำให้รปภ.คนนั้นได้แต่เก็บความรู้สึกที่เจ็บแค้นนี้ไว้ในใจ ตัดมาที่แก้มในระหว่างที่เธอทำงานอยู่ เธอก็ได้มองเข้าไปยังโต๊ะทำงานของพนักงานคนเก่าที่ตาย เพราะเคยได้ยินเรื่องหลอนๆมาว่ามักจะมีคนเห็นเขาออกมายืนดูพนักงานอยู่ในชุดซานต้า จนแพรวเปิดประตูเข้ามาเพื่อขอออกไปซื้อกาแฟ และนั่นก็ทำให้แก้มได้หยุดคิดถึงเรื่องบ้าๆนั่นออกจากหัวไปได้สักพัก แต่แล้วเธอก็ไม่วายที่จะหันไปมองชุดซานต้าที่แขวนอยู่ของเขาอีก จนทำให้เธออดไม่ได้ที่จะเข้าไปหยิบชุดนั่นโยนทิ้งลงกล่องในทันทีจากนั้นแจ็คก็ได้เข้ามาหาแก้มพร้อมกับหยอกล้อเล่นกันอย่างสนุกสนานทำให้รู้ว่าทั้งสองคนนั้นได้มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกันในที่ทำงาน และยิ่งแจ็คนั้นขี้อ้อนและเอาใจแก้มมากเท่าไหร่ นั่นก็ยิ่งทำให้แก้มรักและเอ็นดูแจ็คเขามากขึ้นเท่านั้น กลางดึกในคืนนั้นระหว่างที่แก้มกำลังทำงาน เธอก็ยังไม่วายที่จะหันไปมองโต๊ะของพนักงานที่ตายไปแล้วอีกครั้ง และนั่นก็ทำให้เธอต้องตกใจ ที่เห็นว่าชุดซานต้ามันกลับถูกเอามาแขวนเก็บไว้อย่างเดิม เธอจึงตัดสินใจรีบเข้าไปเอามันลงมา และโยนทิ้งใส่ไปในกล่องเดิมอีกครั้ง แต่แล้วเหมือนแก้มเธอจะฉุดคิดอะไรขึ้นมาได้ ว่าพนักงานที่ตาย เขาตายเพราะโหมงานอย่างหนักนี่ และมันก็เป็นโปรเจกต์เดียวกันกับที่เธอกำลังเร่งทำอยู่ตอนนี้ด้วยดังนั้นมันต้องมีไฟล์งานที่เธอต้องการเก็บไว้อยู่แน่ๆ ซึ่งมันก็เป็นไปตามที่เธอคิดเอาไว้จริงๆ แก้มจึงไม่รอช้า รีบขโมยไฟล์งานนั้นมาใส่ที่เครื่องของตัวเองในทันที แต่แล้วระหว่างนั้นจู่ๆมันก็กลับมีเสียงบางอย่างดังขึ้นมาจากด้านนอกทำให้แก้มที่ได้ยินแบบนั้นตะโกนถามออกไป แต่เธอก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรตอบกลับมา เธอจึงออกไปเดินหาทั่วออฟฟิศแต่มันก็กลับไม่เจอใครอยู่เลย แม้แต่เด็กฝึกงาน เมื่อแก้มกลับเข้ามาในห้องเธอก็ต้องรู้สึกตกใจกลัวมากขึ้นไปอีกเพราะที่หน้าจอคอมมันกลับมีตัวหนังสือสีแดงเขียนเอาไว้ว่าอีขี้ขโมยแถมชุดซานต้าก็ยังถูกเอามาแขวนไว้ที่เดิมอีกแล้วนั่นทำให้เธอมั่นใจว่าเธอคงถูกพนักงานคนใดคนหนึ่งแกล้งหลอกเธออยู่แน่ๆแก้มจึงรีบวิ่งออกมายังลิฟต์จนทำให้เธอได้พบกับหูฟังของแจ็คที่ตกอยู่แต่ระหว่างที่เธอกำลังหยิบมันขึ้นมาแจ็คก็กลับโผล่ออกมาพร้อมกับกระอักเลือดล้มลงไปเพราะถูกใครบางคนที่ใส่ชุดซานต้านำของมีคมมาทำร้ายเขาจนตายทำให้แก้มที่เห็นแบบนั้นกรีดร้องออกมาก่อนที่จะรีบวิ่งหนีมันไปพร้อมกับคนร้ายที่วิ่งไล่ตามและถือขวานอยู่ในมือ แก้มสามารถหนีมันมาได้จนถึงประตูทางออกแต่ก็กลับไม่เจอรปภ.แถมประตูก็ยังถูกล็อกเอาไว้อีกทำให้เธอที่เห็นแบบนั้นรีบหนีขึ้นไปทางบันไดหนีไฟก็ได้เจอเข้ากับร่างรปภ.ที่ถูกทำร้ายจนตายด้วยสภาพที่สยดสยอง แก้มวิ่งหนีจนมาถึงดาดฟ้าเธอที่พยายามตะโกนขอให้คนช่วยมันก็ดูจะไม่ได้ผลแต่กลับเป็นคนร้ายที่ขึ้นมาแทนจากการได้ยินเสียงตะโกนและด้วยความมืดที่ทำให้มันหาแก้มไม่เจอก็กลับทำให้มันเดินกลับลงไปจากนั้นแก้มก็ต้องช็อกกับภาพของแพรที่นอนตายอยู่ที่ก่อนหน้านั้นได้มาขอเธอลงไปซื้อกาแฟทำให้แก้มที่เห็นแบบนั้นรีบเข้าไปค้นหาโทรศัพท์มือถือของแพรวแต่โชคก็กลับไม่เข้าข้างเมื่อมือถือของแพรวดันแบตหมดซะแล้วตอนนี้ แก้มจึงตัดสินใจค่อยๆลงมาชั้นที่เธอทำงานแต่แล้วเธอก็กลับถูกไอ้คนร้ายวิ่งเข้ามาฟันที่ไหล่แบบไม่ได้ตั้งตัวจนทำให้เธอไม่รอช้ารีบวิ่งไปคว้าแม็กอันใหญ่มายิงใส่กลับไปถึงแม้ว่ามันจะไม่ช่วยอะไรแต่มันก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย จนแก้มเธอวิ่งเข้ามาหลบอยู่ที่โต๊ะทำงานของพนักงานที่ตายเธอก็กลับพบรูปคู่ของชายคนนั้นที่ยืนถ่ายรูปอยู่กับแพรวทำให้เธอที่คิดว่าคนที่ตามฆ่าเธออยู่นั้นต้องเป็นแพรวแน่ๆแต่ระหว่างที่สงสัยแก้มก็กลับถูกคนร้ายไล่ออกมาจากตรงนั้นและทำให้เธอเสียหลักจนถูกมันจับได้มันจึงเดินเข้ามาเหยียบพร้อมกับถอดหน้ากากออกมาจนทำให้แก้มตกใจเพราะคนที่เข้ามาทำร้ายมันก็คือแจ็คที่เธอคิดว่าน่าจะตายไปแล้วนั่นเอง จากนั้นแจ็คก็ได้เรียกให้แพรวออกมาตรงนี้ก็ทำให้เราได้รู้ว่าแท้จริงแล้วทั้งสองนั้นร่วมวางแผนกันทั้งคู่ยืนกอดกันและมองมาที่แก้มด้วยสายตาที่รังเกียจและเครียดแค้นนั่นก็เพราะว่าแก้มเป็นคนที่ฆ่าพ่อของพวกเขาเพราะตั้งแต่ที่เธอเข้ามาเป็นชู้กับพ่อเธอก็บังคับให้พ่อของพวกเขาไปบอกเลิกกับแม่จนแม่เสียใจแถมยังกดดันให้พ่อของพวกเขาโหมงานหนักจนตายเพื่อทำให้ตัวเองสบายจะไม่ให้พวกเขาโกรธแค้นเธอได้ยังไงแม้ว่าแก้มจะพยายามปฏิเสธแต่พวกเขาก็ยังต่อว่าและดูถูกไม่เว้นแม้แต่แจ็คที่บอกว่าเข้ามาฝึกงานที่นี่ได้เพียง4วันก็ถูกแก้มชวนไปนอนด้วยซะแล้วแถมยังบอกว่าตั้งแต่ที่แก้มเข้ามาในชีวิตของพวกเขาชีวิตพวกเขาก็ต้องพังทำให้แก้มที่ได้ยินแบบนั้นยกมือไหว้และขอโทษพวกเขาด้วยน้ำเสียงสั่นๆพร้อมกับขอร้องให้ปล่อยเธอไปได้ไหมเธอจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วแต่พวกเขาก็กลับไม่ยอมพร้อมกับเข้ามาทำร้ายแก้มอย่างรุนแรงจนทำให้แก้มต้องเอาชีวิตรอดวิ่งไปแอบอยู่หน้าลิฟต์ทำให้แพรที่วิ่งมาตามไม่ระวังจึงถูกแก้มนำกระถางมาฟาดที่หัวอย่างแรงจนล้มลงไป แก้มได้นำคีย์การ์ดของเธอเองมาเปิดประตูและดิ้นรนรีบหนีทั้งน้ำตาเพื่อที่จะออกไปข้างนอกและขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้แต่แล้วในตอนนั้นมันก็กลับเป็นเวลาที่ผู้คนกำลังเริ่มนับถอยหลังเพื่อเขาดาวทำให้ไม่มีใครเลยที่จะได้ยินเสียงร้องอ้อนวอนของแก้มจนสุดท้ายเธอที่ไม่ทันระวังก็กลับถูกใครบางคนลอบเข้ามาทำร้ายจนตายเพราะความแค้นที่เขาสะสมมานานจึงทำให้เขาไม่รีรอที่จะจัดการ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังที่มีชื่อว่าออฟฟิศหวีดสยองเป็นยังไงกันบ้างครับกับการอยากได้ของที่ไม่ใช่ของตัวเองหรือหลอกคนอื่นเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการยิ่งใช้วิธีสกปรกมากเท่าไหร่สิ่งที่ตีกลับมันก็จะยิ่งรุนแรงมากเท่านั้นแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมกันหน่อยนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ